ตื่นรู้ตื่นธรรมวันนี้มาตอบคำถามที่ถกเถียงกันในคอมเมนต์ของครูค่ะว่าใครสร้างพระพุทธเจ้า ใครสร้างพระเจ้าของพี่คนนี้ที่ถามมานะอ่ะอันแรกก่อนพระเจ้าในพระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยไม่มีใครสร้างพระองค์นะคะ พระองค์ยิ่งใหญ่มาก พระองค์เป็นผู้สร้างโลกสร้างจักรวาลนี้ ในพระคัมภีร์ไบเบิลก็คือไม่มีใครสร้างพระเจ้านะ พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งบนโลกและจักรวาลนี้ ส่วนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ค่ะ เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่มีใครสร้างนะคะ ก็พ่อแม่ของพระองค์นั่นแหละสร้างพระองค์มานะคะแล้วก็เป็นมนุษย์เหมือนเรานะคะ สรุปนะ พระเจ้าในพระคัมภีร์ไบเบิลคือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ แต่พระพุทธเจ้าคือมนุษย์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันแล้วนะ ถ้าจะรู้ว่าเป็นมนุษย์แล้วทำไมต้องเชื่อพระพุทธเจ้าเราพระพุทธอย่างนี้ ก็ย้อนสายโลหิตไปค่ะ เหมือนที่อาจารย์เบียร์พูดว่า เวลาเราอยากรู้โคตรเหง้าศักราชเราอ่ะ200 กว่าปีที่แล้วเป็นใคร300 กว่าปีที่แล้วเป็นใครอย่างเงี้ย เราไล่ได้ไหมล่ะ ไล่ไป 2,000 ปีที่แล้วแล้วเราเกิดมาจากใครก็ไล่โลหิตไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ นั่นแหละที่มาของพระพุทธเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาถกเถียงว่าใครสร้างใครเนี่ย ตอบง่ายๆนะ พระคัมภีร์ไบเบิลอิงเลยว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง ไม่มีใครสร้างพระเจ้า โอเคไหมจบนะ ส่วนพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์นะคะ เป็นมนุษย์เหมือนเรา แต่พระองค์ฉลาด พระองค์ตื่นรู้ตื่นธรรม เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั่นเองเนาะ ส่วนนิยามพวกนี้ความรู้นี้สิ่งที่ครูพูดนี้จะเป็นอย่างไร คุณไปหาอ่าน หาฟังเอาครูไม่ได้เอามาลงในคลิปนี้ให้ โอเคไหมคะ คิดว่าคำตอบของครูน่าจะตอบสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังเถียงกันว่าใครสร้างพระเจ้า ใครสร้างพระพุทธเจ้า ตอบชัดเจนนะ พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ เจ้าชายสิทธัตถะเป็นมนุษย์นะคะ เป็นมนุษย์เหมือนเรา โอเคป่ะ เป็นมนุษย์เหมือนเรา เหมือนไอน์สไตน์อย่างนี้ ถ้าคุณมองไม่คิดไม่ออกนะ เหมือนคนสำเร็จที่จากไปแล้วเงี้ย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์นะคะ ที่มีจารึกเข้าไว้ในพระไตรปิฎก ส่วนพระคัมภีร์ไบเบิลบันทึกพระเจ้าเป็นสิ่งที่สร้างโลกและจักรวาลนี้ไม่ใช่มนุษย์ โอเคป่ะ พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ เป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่แบบควบคุมจักรวาลเนี้ยแล้วก็สร้างจักรวาลนี้ขึ้นมานะคะ ไม่เหมือนกันนะ แยกให้เป็นนะคะ แล้วเวลาเถียงกัน อย่าเถียงด้วยอารมณ์ อย่าเถียงด้วยสันดาน อย่าเถียงในสิ่งที่พ่อแม่สอนเรามา แต่จงเถียงด้วยความอยากรู้อยากเห็น ถกเถียงกันด้วยปัญญาจะเก่งขึ้นทั้งคู่ แต่ถ้าเอาสันดานมาเถียงจะโง่เขลาลงทั้งคู่ ก่อนจบคลิปนี้เดี๋ยวครูจะทิ้งท้ายไปว่าการยืนเถียงกับคนโง่นั้นจะเกิดเหตุการณ์ คนโง่สองคนยืนเถียงกันนะคะ ชอบเนื้อหาสาระในช่องของครูนะคะ สามารถร่วมสนับสนุนด้วยการกดโปรแกรมสมาชิกในเพจค่ะ กดดาวใน TikTok ค่ะ หรือติดตามทุกช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube กด Subscribe นะคะ กดติดตามเพจ กดติดตาม Facebook นะคะ กดติดตาม IG นะคะ สาระเนื้อหาแต่ละช่องไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ คุณจะเห็นครูอีกหลายมิติว่าทำไมอีเนี่ยมันกล้าพูดขนาดนี้วะ อยากรู้จักครูมากขึ้นติดตามให้ได้ทุกช่องนะคะเผื่อมีอุบัติเหตุช่องไหนปลิวไป จะได้ไม่พลาดที่จะเจอกันในทุกๆคอนเทนต์นะ และถ้าใครที่อยากเก่งตอนนี้เหนื่อยกับการทำงานประจำจังเลย มีปัญหาธุรกิจ มีปัญหารักคุด มีปัญหาโอ้มีปัญหามากมายเลยอะอยากหา guideline หรือที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะ สามารถปรึกษาครูได้ที่ Line แอด Line แอดเท่านั้นจ้ะไม่ตอบแชทช่องทางอื่นนะ สามารถปรึกษาครูที่ Line แอดหรือลงทะเบียนเรียนกับครูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า ครูปริณมานะธิดาค่ะ